รุ่นรุ่นนี้แรงไหมรุ่นนี้แรงไหม แรงนะแรงแรงแรงแค่ไหน สุดๆนะ แรง เลื่อนยศเลื่อนบารมีไหนพ่อพูดสิเลื่อนยศเลื่อนบารมี เลื่อนยศ เลื่อนยศเลื่อนบารมี
เลื่อนยศเลื่อนบารมี
เอา เอามามามา
ชัย
โย
ชัย
โย
ชัย
โย
ชัยชัยชัย
โยโย
สวัสดีครับอ่าวันนี้นะครับ ก็มาเปิดลุ้นเนื้อนะครับ รุ่นเลื่อนยศเลื่อนบารมีนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะฮะที่ทำการเปิดซีลนะฮะ วันนี้ผมทำการแกะมาบางส่วนแล้วนะครับ แล้วก็จะมีแกะลุ้นอีกสี่กล่องนี้นะฮะเพื่อแบบให้ลุ้นกันไปเลยนะครับ ว่าเราจะได้เนื้ออะไรนะครับ แล้วก็ท่านใดที่สนใจนะครับ รุ่นเลื่อนยศเลื่อนบารมีเป็นรุ่นแรกนะครับ ซึ่งหลวงพ่อได้ตรัสไว้จริงๆนะฮะว่าแรงแน่ๆนะครับ ก็รอดูกันต่อไปยาวๆนะครับ ก็มีแบบขายลุ้น เอาไปลุ้นเองนะครับ ก็ราคาก็ ทักมาได้เลยนะครับ ทาง ไลน์ Official ใต้คลิปนะฮะ ก็สามารถกด ใต้ลิงก์มาได้เลยนะครับ จะเป็นหน้าที่ขั้นตอนที่ผมดูไว้ตอน ช่วงต้นคลิปนะครับ อ่ะ มาดูลุ้น อ่ะมาดูที่ผมแกะแล้วนะครับ ถ้าใครที่อยากอยากได้แกะแล้วเนี่ย บางส่วนที่ผมแกะแล้วนะ เนี่ยอันนี้ลงลงยา อันนี้อันปาก้านะ แบบไม่ต้องลุ้นเลย คุณได้แน่นอนเนื้ออันปาก้า สีถูกใจแน่นอนนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีก เอ่อทางเลือกหนึ่งนะครับ จมูกยังโด่งอยู่นะครับนี่ อันนี้ลงยาฟ้านะครับ หรือลงยาน้ำเงินนั่นแหละนะครับ ขอบแดงนะครับ ก็ถือว่าเป็นลงยาเต็มสูบคุ้ยพื้นนะฮะ ก็สวยเลย รุ่นนี้สวยเลยนะฮะ เลื่อนยศเลื่อนบารมีนะฮะ ตัวเลขนะครับ สามหนึ่งหก ตัวเลข สามหนึ่งหก นะฮะ ใครไม่ต้อง ใครที่แบบ เอ่อ แบบไม่อยากลุ้นก็ซื้อแบบนี้ไปนี่ฮะ ตอกพัดยศนะ ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้อีกหน่อยได้แรงแน่นอนนะครับ ตอนนี้ลุ้นหนึ่งก็ห้าหกร้อยบาทแล้วนะครับ ขายกันหน้าวัด หนึ่งพัน บาทนะครับ อืม อ่า ขายหน้าวัด หนึ่งพัน บาทไปแล้วนะครับ อ่า ถ้าใครอยากได้เหรียญแบบ อย่างนี้เลยนะฮะ แบบลงยาแบบสวยๆแบบนี้นะครับ สามารถซื้อได้เลยนะครับ นี่ อันนี้อัลปาก้านะฮะ อ่ะ อันนี้สีนิยมแน่นอนนะครับ นี่ อัลปาก้าลงยาธงชาตินะครับ จมูกยังโด่งอยู่นะฮะ โอ้ย รุ่นนี้เขาทำสวยมากๆนะครับ เนี่ย ดู ดูรอยมือหลวงพ่อนะเนี่ย แบบเป็นริ้วรอยสวยมากนะครับ รอยย่นของผิวนะฮะ นี่ขนาดอยู่ในถุงนะครับ สวยจริงๆนะฮะ อ่ะอันนี้ลายธงชาตินะครับ อันปาก้าลายธงชาติ เลขสองสองเจ็ดนะฮะ ใครสนใจก็แคปภาพมาให้ผมได้เลยนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะ เพราะว่าของไม่ได้มีเยอะนะครับ <coughs> ไม่ได้มีเยอะนะฮะ นี่เป็นที่ต้องการแน่นอนนะฮะ รุ่นนี้ เอ่อ สีนี้เลย อันปาก้าซาตินนะฮะ โอ้โห ดูดวงตา โอ้โห ดูลงยาจีวรนะฮะ ผมว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นจริงนะ เนี่ย อีกหนึ่งรุ่นเลยนะฮะ อันปาก้าซาตินลงยาจีวรนะฮะ โอ้ เนี่ยเขาเล่นกันอยู่ สองพัน กว่าบาทแล้วนะครับ อันนี้แบบไม่ได้เมคราคานะ อันนี้ราคาพื้นๆเลยนะครับ ราคาพื้นๆนะฮะ โอ้โห สุดยอดเลขสองสามศูนย์นะครับ โอ้โห สวยมาก ดูพัดยศนะ คม โอ้ อีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองนะครับ โอ้โห สองพัน กว่าบาทแพงไหมถ้าเหรียญนี้นะครับ ไม่แพงเลยนะฮะ นี่ ผมก็เปิดมาได้เหมือนกัน <laughs> อ่า เปิดมาได้เหมือนกัน หนึ่งลังก็ไม่ได้มีเยอะนะครับ ประมาณสักหนึ่งเหรียญถึงสองเหรียญเท่านั้นแหละครับ <coughs> พอๆกับเนื้อเงินเลยหายากนะครับ อ่ะ อันนี้นะฮะ เนื้อชนวนนะครับ อันนี้เป็นเนื้อชนวนนะ อ่า เลขหกสามสี่นะฮะ เนื้อชนวนหกสามสี่ ลงยาน้ำเงิน ลงยาแดงนะฮะ โอ้โห นี่ก็สวยนะฮะ นี่ก็สวย อันนี้เนื้อชนวนมวลสารอยู่แล้วนะครับ โอ้ เราดูจมูกนะฮะ โอ้ย ดูไฝเป็นเม็ดเลยนะครับ ไฝเป็นเม็ดเลย บอก โอ้โห ลงยา ลงยาจีวรส้มนะฮะ โอ้โห นี่ก็สุดๆแล้วนะครับ เหรียญหนานะครับ น่าสะสมมากๆ ทรงคุณค่ามากๆ รุ่นนี้นะครับ อ่ะ ทรงคุณค่ามากๆ อ่า ชนวนลงยาเขียวขอบแดงนะครับ ซุ้มบนน้ำเงินนะฮะ โอ้ ทรงคุณค่าทุกเหรียญน่ะ จมูกยังโด่งอยู่นะฮะ จมูกยังโด่งอยู่ โอ้โห สวยจริงๆ ตัวเลขนะฮะ สองเก้าแปดนะฮะ เลขหงส์นะฮะ เลขหงส์ นี่ก็สวยเหมือนกัน อ่ะ นี่เนื้อชนวนมวลสารนะฮะ ดูแบบขึงขังดี อ่ะ ทองทิพย์นะฮะ <coughs> ทองทิพย์ลงยาจีวรนะครับ ขอบแดง ซุ้มน้ำเงินนะฮะ นี่ก็สวย นี่แบบ อันนี้ โอ้โห นี่สวยจริงๆนะเนี่ย ไม่ต้องลงยาเยอะ ลงยาเฉพาะขอบก็พอนะครับ น่าสะสมอยู่แล้วนะฮะ เลขห้าแปดเจ็ดนะครับ ห้าแปดเจ็ดนะฮะ โอเค นี่ก็ถือว่า โอ้โห เป็นอีกหนึ่งรุ่นจริงๆนะฮะ เขาเรียกว่ารุ่นเลื่อนรุ่นแรกนะฮะเลื่อนรุ่นแรกนะครับอันนี้เนื้อทองทิพย์นะฮะเนื้อทองทิพย์เลข ห้าสี่แปดนะครับ ลงยาแดงนะครับ โอ้โหอันนี้แดงสะใจจริงๆนะครับอ่าเดี๋ยวดูจมูกกันนะฮะ จมูกยังโด่งอยู่นะฮะ จมูกโด่งใหญ่นะฮะรุ่นนี้นะฮะ โอ้ยอันนี้สวยมากโอ้ยอันนี้สวยจริงๆยังกับทองคำเลยนะเนี่ย อืมสวยครับผม อ่ะไปต่อ อันนี้เลขเลขสิบนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นเอ่อทองทิพย์เหมือนกัน ทองทิพย์หน้ากาก ทองแดงนะครับทองแดงผิวไฟนะฮะ อันนี้ก็ดูดูเป็นผู้ใหญ่หน่อยนะครับแบบนี้นะสวยๆ จมูกนะฮะ ไม่บี้แบนนะฮะจมูกไม่บี้แบนโหอย่างชัดเจนสวยงามนะฮะ เหมือนหน้ากากนาคอะว่าง่ายๆถ้าเราจินตนาการ <coughs> เหรียญล่างๆอ่ะ เหรียญล่างๆคือเป็นเนื้อทองแดงนะครับลมดำเอ้ยเดี๋ยวนะ ทองแดงผิวลุ้งนะฮะ อันนี้ผิวลุ้งนะ เนี่ยจะออกผิวลุ้งนะฮะอันนี้อันนี้ออกแบบลุ้งแบบเขียวอันนี้ลุ้งแบบม่วงๆหน่อยนะฮะเนี่ย นะฮะผมเอียงๆนะมีสองแบบนะเนี่ย มีสองสีแล้วแต่แล้วแต่เขาจะลงยานะเออเขาเรียกลงลงลุ้งนะฮะ อันนี้หน้ากากเอ่ออันปาก้านะฮะอันนี้หน้ากากทองทิพย์นะครับมีสองเหรียญนะฮะ สองเหรียญ สองเหรียญนี่ผิวผิวกำลังดีครับอันนี้เลขหนึ่งหกเก้านะครับ อันนี้เลข หนึ่งห้าเก้าเอ้ย อุ้ยหนึ่งห้าเก้ากับหนึ่งหกเก้าเลยเหรอ เออใกล้เคียงครับเลขเลขใกล้เคียงกันมากหนึ่งห้าเก้าหนึ่งหกเก้านะครับ โอ้ยสวยอ่ะเนี่ยผิวลุ้งสวยๆเลยนะครับอ่ะ ก็เป็นที่ผมเปิดมาทั้งหมดนี้นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสี่กล่องนี้ผมเปิดเลยแล้วกันเดี๋ยวคลิปจะนาน ไปโอ้ยแอมกาซาติน สุดยอดผมเปิดมาผมเปิดมาไม่กี่ลุ้นเนี่ยผมเจอเลย ก็ใครสนใจก็ทักมาได้ ราคาไม่ได้ขึ้นอยู่กับเออเขาเรียกอะไรนะ พระใหม่นะครับจริงๆแล้วพระมันอยู่ที่ความนิยมนะฮะอยู่ที่ความนิยมนะครับ ผู้ต้องการอยากได้เท่านั้นเองนะครับโอ้ย ทองแดงผิวไฟนะครับ โอเค ตลับก็สวยนะตลับแบบดูแบบทรงคุณค่าจริงๆนะครับตลับแบบ เออพรีเมียมดีอ่ะชอบนะครับ อ่ะ ทองทิพย์นะฮะ หน้ากากทองทิพย์อือหืออันนี้ก็แดงนะฮะ นี่โอ้แดงสะใจเลยนะครับ จมูกก่อน จมูกโด่งๆอ่าทองแดงผิวไฟหน้ากากทองทิพย์ ตัวเลขนะครับ แปดศูนย์หกนะฮะ แปดศูนย์หก โอเค อ่ะ มาอีกลุ้น นะครับเอาให้จบไปเลยสี่ลุ้น ผมชอบมากเลยรุ่นนี้คือลงยาไม่เลอะเทอะ <coughs> ลงยากำลังดีนะฮะ โอเค เฮ้ยผมได้แต่ทองแดงนะ ทองแดงนะแต่ว่าเขาลงยาเต็มสูบนะนี่ ลงยาเขียวนะฮะขอบแดงซุ้มน้ำเงินนะครับเห็นไหมเขาลงยาไม่เลอะเทอะจริงๆเนี่ยเท่าที่เห็นมาเนี่ยไม่เลอะ สวยสวยสวยมาก นะครับ ก็ อ่ะลุ้นตัวเลขกัน ปึงปึงปึงสามสามเก้านะครับ สามสามเก้าถ้าใครได้แบบลงยา ทองทิพย์นะทองทองทิพย์ลงยาอ่าอันเนี้ยพัดยศนะฮะ ราคาอยู่ที่สองสามพันเลยนะครับนาทีนี้นะครับที่เขาเล่นกันนะ ผมก็ไปแอบส่องมาเหมือนกันนะครับ ก็อยากได้เหมือนกันลงยาพัดยศนะฮะ จะเป็นแบบพัดยศแบบดูแบบโอ้โห เป็นของเจ้าคุณน่ะ พัดยศพระครูอะไรเงี้ยครับนะ ผมว่าอยากได้จริงๆเลย ก็หาอยู่นะครับ นี่ไงทองทิพย์ เนี่ยทองทิพย์ลงยาเหอะโอ้โหไม่ลงยาสังกติเอ้ยลงยาพัดยศครับ เลขสี่หกหนึ่งนะครับ สี่หกหนึ่ง อันนี้ลงยาฟ้าขอบแดงนะครับซุ้มเขียวโอ้ยเกือบเกือบเกือบนะครับ อ่ะสุดท้ายนะครับสุดท้าย ขอให้ได้เนื้อดีๆแล้วกันนะ โอเคโอ้ยทองทิพย์ขอบ เฮ้ยอันนี้สวยอ่ะ ขอบ ขอบน้ำเงินอันนี้สีสีที่ต้องการเลยนะนี่ลงยาแดงนะครับ ซุ้มเขียวขอบน้ำเงิน ตัวเลขนะฮะโอ้ยนี่ไงครับนี่นี่ผมบอกแล้ว หนึ่งสี่สามนี่ เนี่ยเขาเล่นกัน สามพัน สองพัน กว่ามีแน่นอนนะครับนี่ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับหนึ่งลังน่าจะมีไม่กี่เหรียญ หนึ่งถึงสองเหรียญเท่านั้นนะ นี่ผมบอกแล้วนี่ เหรียญนี้ผมเก็บนะอ่าเหรียญนี้ผมเก็บเลยนะครับไม่ปล่อยนะฮะ อ่าไม่ใช่ว่าเล่นตัวนะเพราะว่าเป็นสี masterpiece นะครับของรุ่นนี้เลยนะฮะ อ่า เป็นสี masterpiece ก็เนี่ยใครได้แบบผมอ่ะถือว่าโชคดีวันนี้ผมก็โชคดีอีกหนึ่ง อีกหนึ่งครั้งเลยนะฮะนี่ โอ้โหเลขไม่สวยแต่ผมแต่ผมชอบลงยาด้านหลังนะครับ โอเค จมูกอะไร พร้อมทุกอย่างนี่นะครับนี่คือเป็นพรีเมียมของรุ่นนี้แล้วนะฮะ ที่มีความต้องการมากๆนะครับ โอ้โห โอเค คลิปนี้ถูกใจผมแล้วนะครับ เหรียญนี้เก็บนะครับ เหรียญนี้เก็บนะครับ ผมอยากได้อยู่พอดีแล้วลงยากำลังที่ผม ผมว่ามันสวยจริงๆนะครับรุ่นนี้ อ่ะ ก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปนะฮะสำหรับรุ่นเลื่อนยศเลื่อนบารมีนะฮะ ตลับสวยนะฮะ มีการกระแทกจมูกนะครับ ถือว่าทีมงานมีคุณภาพมากๆนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ลูก เอ่อ <coughs> ช่วงนี้คือพระค่อนข้างออกเยอะก็เลือกเล่นเป็นบางรุ่นนะครับ ก็ไปแล้วนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจวัตถุมงคลเนี่ย หน้าพระแบบนี้เลย หรือเอาไปลุ้นเองที่บ้านก็มีราคาลุ้นนะครับ ใครอยากได้หน้าพระแบบนี้ มีเท่านี้ที่เป็นหน้าพระนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ